อ่ะ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ พามาดูร้านเทอร์โบนะครับ ที่เรามาซื้อกัน อยู่ในเชียงกงรังสิตนะครับซอยสอง เนี่ย เทอร์โบเยอะแยะไปหมดเลย นี่เซก้า สามร้อยยี่สิบ ฮีโน่ก็มี มิตซูอิซูซูฮีโน่โอ้ พี สิบเอ็ดยังมีเลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตัวจริงข้างในอ่ะ นี่นี่คือร้าน นี่เหรอตัวนี้เหรอ
น่าจะอีกรุ่นหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้มันเลี้ยงน้ำ
เหรอ อ๋อ เดี๋ยวพาดูก่อน ว่ามีตัวไหนกันบ้างโอ้อินเตอร์ก็มีขายเลย โอ้ ใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
แต่รู้จัก
ป๊าด โอ้หนักมาก อันนี้รุ่นอะไรไม่รู้
ไอ้พวกนี้มันทำไงได้
นี่นี่นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยโอ้ รหัสอะไรวะเนี่ย
ตัว
อาร์ เอช อี อะไรวะเทอร์โบอะไรไม่รู้ ใหม่กิ๊บเลยดูดิ อันนี้ถ้าเป็นเทอร์โบแปรผันนะตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนี่ สามหกป่าวะตัวนี้ เนี่ย ดึงเนี้ย มันต้องใช้แรงเยอะหน่อย เจนนี้สามหกว่ะ เนี่ย
ไม่รู้ดิ
ใช่เลยเนี่ย
เทอร์โบลม
สามหกเนี่ย ใหม่กิ๊บเลยเนี่ย
โอ้ไม่เหมือนฮีโน่เลย
ไม่สามหกก็แบบนี้แหละ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้อันนี้เล็กๆดูไม่เป็นอ่ะดูยี่ห้อไม่เป็นอ่ะ ดูรุ่นไม่เป็นอ่ะ อ่ะให้ดูเอาแบบนี้แล้วกัน ใหม่กิ๊บเลย นี่ไงนี่สามสี่สี่เลยเนี่ยเจน
อืมมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่เลยเนี่ย มอเตอร์ เหมือนของดีมากเลยอ่ะมันมีบาร์โค้ดตรงนี้ด้วยอ่ะ ทำไมรูมันเล็กจังวะรูหลังออกอ่ะ
โอ้แฟบ
นี่ไง น่าจะสามสี่สี่นะ ไม่พลาดหรอกตอนเนี้ย โหใหม่กิ๊บเลยอ่ะ นี่เยอะไปหมดเลย นี่ของวิสาน อ๋อ อันนี้ ที ดี ที ดี ศูนย์เจ็ด ตัวนี้มิซู อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ รถเล็กรถเล็ก อันนี้ก็
ก็เนี่ยครับมีแท้งน้ำแล้ว
เหมือน หนึ่งจุดเก้าอะไรตัวเนี้ย
รถแล้ว รุ่น
นี่ก็จะเป็นพวกรถเล็กเหมือนกัน
ที่จะมาเหรอครับ
นี่ของใหม่อันนี้ของใหม่
อ๋อไม่เป็นไรครับราคาก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของเขาโอนให้ครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนจ่าย ครับครับครับ
นี่จะเป็นพวก ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยเนี่ย
อย่างอย่างอื่นตรงกันหมดใช่ไหม
นี่นี่ โตโยต้า
อ่าครับ ก็เหมือนกันใช่ไหม
เยอะ อันนี้เหมือน หนึ่งจุดเก้า เลยไม่รู้ใช่ป่ะนะ หนึ่งจุดเก้า ป่ะครับ น่าจะใช่นะ
ราคาล่ะ ไม่ได้ราคา ราคา
หรือยังไงแชร์ไปหรือว่า
ไม่ให้กี่บาทนะจะได้ให้เขานะ
ของใหม่นะเนี่ยของใหม่
จะให้เขาโอนมา
เขาเขาบอกว่าเท่าไหร่อ่ะ ก็มีมันมี เอ่อแว็กเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย
ลูกไหนที่เราเอาลูกนี้เหรอ เอาลูกนี้
ลูกไหนก็ได้รุ่นเดียวกัน
รุ่นไหน
อ๋อ
ที่ยกมา ให้ดูไงว่าชอบอะไรรุ่นไหนก็เลือกเอา
อันนี้สามหกป่ะพี่
ใช่ครับ
เนี่ย
สามหกสามแปด
สามหก อันนี้สามสี่สี่ อ๋อ มีหมดทุกรุ่นเลยอย่างเงี้ย
มีทุกรุ่นครับ
แต่ของมอไซค์ไม่มีนะ
ไง <laughs> สั่งได้ด้วยใช่ไหม
สั่งได้ส่งทั่วประเทศ
รับประกันด้วยไหม
รับประกันสามเดือน
สามเดือน โอ้ เอาไปใส่วีดวีดเลย วีดปึ้ง
นี่นี่ราคาเนี่ย เขาส่งให้ผม
ขอเลขบัญชีใช่ไหม เลขบัญชีเอาเอาที่เขาก็ได้นะ
เบอร์โทรร้านอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเผื่อใครสนใจ
มันต้องมีแวตด้วยเหรอครับหรือว่า
มีแล้วครับ ต้องถามเขาดูว่าราคานี้พร้อม แพ็กเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
โอ้มีหมดทุกรุ่นจริงอะ
เดี๋ยว
มือซนอีกแล้วเนี่ย โอ้
ครับพี่
อันนี้ของใหม่ใหม่กิ๊บเลย
ราคานี่คือรวมแวตแล้วใช่ไหมหมื่นหนึ่งพัน
เดี๋ยวไปแกะของเขา โอ้
ถ้ามันมันต้องมีแวตด้วยไหมครับหรือว่าไง
สามสี่สี่นี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
แล้ว ราคานี่คือไม่มีส่วนลดหรือว่าไง
อันนี้มันจะเป็นสายที่จับรอบความเร็วแกนเทอร์โบและสายที่ โครงหลังมันเล็กๆดูเล็กๆจัง เนี่ยตัวปรับคีบมันนะตัวนี้
เดี๋ยวผมจะถามเจ้าของให้ที พี่พี่พี่ได้คุยกับเจ้าของเขาไว้ยังครับหรือว่าไง
สวยงาม สวยทุกตัวเลย
อ๋อ ครับครับ คุยกับเจ้าของเขา ครับครับแล้วเดี๋ยว
นี่ สามร้อยหกสิบ
จะส่งหมายเลขให้แล้วก็ให้ข้อมูลให้พี่โทรหา
สามร้อยหกสิบกล่องไอเสียมันใหญ่มากเลย
ครับครับ
นี่ดูดิ โอ้ ใหญ่กว่าสามสี่สี่เมื่อกี้อีกอะ ป๊อด
ใช่ครับ
เนี่ยลมมันก็จะถีบทึบชับทึบชับทึบชับอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ย
ถ้าผิดรุ่นหรือไงมาเปลี่ยนได้ใช่ไหม แต่ว่าไม่น่าผิดนะแต่ อี ที ก็คือ อี ที อ่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเอา เบอร์โทรร้านไว้ให้ ศูนย์หก ศูนย์หกสาม
เนี่ยแต่ก็คือ
ห้าห้าเก้าห้าห้าเก้าสาม
มัน
อ่ะโอเคครับ
ก็ไม่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ